ทีนี้เรามาดูเรื่องของ พระหลวงปู่นาค ใช่ไหม นี่ ปุ๊บหยิบมา กระบวนการผลิตนะครับการที่จะศึกษาพระสมเด็จเนี่ยเราต้องดูกระบวนการผลิตดูว่าพระแต่ละองค์เนี่ยนะ ที่ผ่านตาเราเนี่ยมีกระบวนการผลิตแบบไหนนะครับเป็นพระที่ สร้าง ก่อนปี 2500 หรือหลังปี 2500 นะครับ เห็นไหมว่ากระบวนการผลิตแบบนี้ ตัดข้าง เห็นไหม ตัดข้างแบบนี้ เพราะว่าวิธีผลิตเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าเส้นซุ้มของพระเนี่ย เห็นไหมการแกะแม่พิมพ์เส้นซุ้มเขาไม่ได้ตั้งฉากนะผนังไม่ได้เรียบตึงนะแล้วที่สำคัญคือ สูตรเนื้อหาของการสร้างเนี่ยนะการผสมเนี่ย มันก็ยังอยู่ใน ความทรงจำของเราใช่ไหมเพราะเรามีภาพจำแล้วว่าพระแบบนี้เนี่ยเป็นพระหลวงปู่นาคสร้างก่อนปี 2500 เห็นไหม พระที่สร้างก่อนปี 2500 อ่ะไม่มีเก๊นะฮะไม่มีเลยเพราะว่าคนทำเก๊เนี่ย มันคงไม่ทำ <laughs> มันคงไม่ทำเก๊ขึ้นมาเพื่อจะมารอขายอีก50 ปีนี่หรอกใช่ไหมครับ แล้ว การทำเก๊ เพิ่งจะมีทำมาเมื่อไหร่อ่ะ ใช่ไหม แล้วพระหลวงปู่นาคเนี่ยเป็นพระที่ ข้าราชการตำรวจทหารมีไว้เยอะมากดังนั้น เพื่อนๆกำลังนึกดูนะว่าเขาจะทำเก๊มาทำไมแล้วทำไมวัดปราสาทบุญญาวาสถึงได้เอาไปถอดพิมพ์นะครับนี่ก็เป็นชุดหนึ่งนะในพระสมเด็จ ตราแผ่นดินนะครับตรงข้างหน้าเนี่ยนะเป็นรูปตราแผ่นดิน นะครับแล้วเราเข้าใจใช่ไหมว่าสูตรเนื้อเนี่ยเป็นสูตรวัดระฆัง เป็นสูตรของหลวงปู่นาคเมื่อเราเข้าใจ เราก็ดูว่ากระบวนการผลิตรูปแบบ คือคุณดูรูปแบบเนี่ย คุณไม่รู้หรอกว่าที่ไหนทำที่ไหนผลิตแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะรู้ก็คือว่า กระบวนการผลิตแล้วเนื้อหาเขาเนี่ย เขาจะบ่งบอกว่า ความเก่าเนี่ย สิ่งที่บอกว่าความเก่าก็คือพระที่สร้างก่อนปี 2500 ที่เป็นพระหลวงปู่นาคมีลักษณะแบบนี้ นะครับเนื้อหาเป็นแบบนี้แล้วพอมาดูของหลวงปู่จันทร์ นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆดู เนื้อหาของพระหลวงปู่จันทร์ วัดฉลกหลำใช่ไหมจังหวัด สุราษฎร์ธานี เพื่อนๆดูสูตรเนื้อเขาเนี่ย มันเหมือนกับหลวงปู่นาคไหม ใช่ไหม มันเป็นพระยุคหลวงปู่นาคนะยุค 2470 ถึง 2500 เนี่ย นี่แหละที่จะทำให้เราได้ทำความเข้าใจแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไร การตัดข้าง นะครับเห็นไหม ลักษณะของพระเนี่ยมีการคายน้ำมัน แห้งไปนะมันก็ค่อยๆคลายความแห้งของน้ำมันออกไปมันก็เลยจะมีสีสันที่แตกต่างกัน ซึ่ง เขาไม่ได้พยายามทำให้มันดูเก่านะครับแต่ความเก่าธรรมชาติเนี่ย มันเกิดขึ้นเองมันเหมือนกับใบไม้อะเพื่อนๆเก็บใบไม้ที่มาจากต้นเนี่ยมันก็เป็นสีเขียวใช่ไหมเมื่อใบไม้เนี่ยมันผลัดหลุดออกจากต้นแล้วนะ ผ่านไป1สัปดาห์มันก็จะเหลืองนะครับผ่านไปเดือนหนึ่งเนี่ยมันจะออกสีน้ำตาล ถูกต้องไหมนั่นแหละคือธรรมชาติคือมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย แล้วไอ้นี่แหละมันก็เป็นธรรมชาติคือมันเป็นอย่างนี้เมื่อผ่านอายุมานะครับกระบวนการผลิต แม้ว่ากระบวนการผลิตเนี่ยมันเป็นกระบวนการผลิต ก่อน 2,500 นะครับเห็นไหมก่อน 2,500 อย่างที่ผมบอกว่า พระที่ผลิตก่อน 2,500 ไม่มีพระเก๊ นะครับแต่เราจะรู้หรือไม่ว่าเป็นของสำนักไหน หลวงปู่จันเนี่ย ทำไมถึงได้สูตรการผลิตพระสมเด็จแบบนี้ เพื่อนๆรู้ไหม ว่าทำไม เพราะว่าหลวงปู่จันเนี่ยท่านมาศึกษาปริยัติที่ กรุงเทพนะครับที่พระนคร แล้วท่านก็ได้พำนักอยู่ที่ วัด <laughs> อะไรเอ่ย วัดระฆังนะครับ ท่านก็ได้เรียน วิธีการสร้างนะ พระ ผงเนี่ยจากวัดระฆังด้วยเช่นกัน เห็นไหมและเนื้อเนี่ยเขาจะออกเหลืองนะครับเป็นเพราะความเก่าหรือเป็นเพราะอะไร เราก็ ต้องค่อยๆพิจารณาศึกษากันไปนะครับศึกษาแบบไหนก็สะสมแบบนั้นครับสวัสดีครับท่านหวานเจี๊ยบท่านสำเนียงนะครับ เห็นไหมว่า ถ้าเราดูลักษณะเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีการตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับการตัดมือ นะ ดังนั้นผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าการสร้างพระด้วยวิธีการตัดมือเนี่ยมันมีมาก่อนปี 2485 นะครับในพระสมเด็จ ยุคปลาย จนกระทั่งถึงพระสมเด็จที่อยู่ในบาทวัดอินทร์ ก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันกับแบบนี้นะเราดูกระบวนการผลิตเราสามารถจะ จำแนกได้แล้วใช่ไหมว่า ลักษณะเส้นซุ้ม นะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าเส้นซุ้มเนี่ย ทำไมถึงไม่ตั้งฉาก ใช่ไหม พระที่เป็นพระโรงงานพระเก๊เนี่ยเส้นซุ้มตั้งฉาก แล้วเพื่อนๆดูนะว่า พิมพ์พระเนี่ย เขาเหมือนกับของวัดระฆังเลยใช่ไหม เห็นไหม แต่ เขาจะไม่ทำให้เหมือนจริงๆก็คือว่าเขาจะมี ครอบแก้วซ้อนสองชั้นนะครับซึ่งถ้าเป็นวัดเกศไชโยเนี่ย มีครอบแค่ชั้นเดียวใช่ไหมแล้วก็จะมีกรอบขอบกระจกใช่ไหมถ้าเป็นเกศไชโย แต่ถ้าเป็นของวัดระฆังของหลวงปู่นาคเนี่ยจะมีระฆังครอบอันเดียวเหมือนกัน เห็นไหม ซึ่งระฆังครอบของหลวงปู่นาควัดระฆังเนี่ยจะไม่มีเส้นกรอบขอบกระจก เห็นไหมเราจะเห็นว่าความแตกต่างของกระบวนการผลิตการออกแบบแม่พิมพ์ มันต่างกัน และเนื้อหาเนี่ยที่ผมบอกว่า เนื้อหาแบบนี้นะคือมีคนเข้ามาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับบอกว่านี่เป็นพระเก๋ที่หาได้ตาม ท่าพระจันทร์องค์ละ50 บาท ผมก็ ขอบคุณนะที่มาเสนอความคิดว่า มีพระเก๋เพราะอะไรเพราะว่า มันทำพระเก๊ออกมาแล้วไง ใช่ไหม คือพระของหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำเนี่ยเป็นพระที่ได้รับความนิยมไงใช่ไหมพอได้รับความนิยมเขาก็เลยต้องทำเก๊ออกมาแล้วเพื่อนๆดูนะเนื้อหาความแก่งเนี่ยมันสูตรวัดระฆังเลยนะ จริงหรือเปล่า แล้วสูตรวัดระฆังเนี่ย ก็ น่าสะสมน่าศึกษาใช่ไหมแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาพระของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับที่เป็น สมเด็จ12ราศีอ่ะ12นักษัตริย์อ่ะมาเทียบเนื้อให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วเราจะเห็นว่าหลวงปู่เทียนก็มีเนื้อหาสูตรเดียวกันกับแบบนี้แล้วก็มีพระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นเนื้อออกเหลืองแบบนี้ มาเทียบอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดู เห็นไหมว่ากระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ย นะ มันเป็นพระก่อนปี 2500 เรารู้ได้โดยอัตโนมัติ แล้ว การสร้างแม่พิมพ์อย่างนี้นะ มันทำให้เราเข้าใจได้ง่ายใช่ไหมว่า ลักษณะที่เขาบอกว่า รู้ว่าแท้แต่ไม่รู้ที่ เห็นไหมดูรู้เลยว่าเป็นพระแท้แต่บางทีเนี่ยคุณไม่รู้ว่าเป็นของที่ไหน เราก็เก็บไว้ได้ ใช่ไหมครับส่วนราคาค่านิยมเนี่ยคุณไปหาดูได้เลยว่า มันมีการ ประมูลหรือว่าการขายกันเท่าไหร่นะครับเห็นไหมอย่างน้อยๆนะที่ผมอ่านในหนังสือดัชนีเมื่อปี 2548 พระสมเด็จหลวงปู่จันทร์วัชโลกหลำเนี่ย องค์ละ 1,200 บาท นะครับองค์ละ 1,200 บาทในหนังสือเมื่อปี 48 นะครับแต่ทีนี้ว่า ดูเป็นหรือเปล่านะครับแยกออกหรือเปล่าระหว่างพระเก๊กับ พระแท้ แล้ว ที่เราต้องดูก็คือว่าเนื้อหาของเขาเนี่ยมันเป็นสูตรเดียวกันกับของหลวงปู่นาควัดระฆังอ่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเนี่ย เห็นไหม แหม พอเราดูเป็นแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันมีความสุขไหมที่เราสามารถจะแยกได้แล้วก็อธิบายได้ว่ากระบวนการผลิตนี่นะครับเห็นไหมครับว่าไม่มีเส้นขอบกรอบกระจก เมื่อไม่มีเส้นขอบกรอบกระจกหนึ่งละพระนี้ไม่ได้ถอดพิมพ์ ไม่ได้ถอดพิมพ์นะแล้วเนื้อหาของเขาเนี่ยเขาเป็นเนื้อหาสูตรเดียวกันกับวัดระฆังโดยเทียบจากพระของหลวงปู่นาค นะครับหลวงปู่นาคตรงนี้2495ใช่ไหมครับถ้าเทียบเนื้อกันเนี่ย นี้จะ เก่ากว่า2495เห็นไหม เก่ากว่า2495เรารู้แล้วใช่ไหม โอเคผ่านไปนะสำหรับพระสมเด็จไม่รู้ที่